สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีรอบบ่ายรอบเย็นๆนะคะ วันนี้มาสายนิดหนึ่ง วันนี้มาสายนิดหนึ่งนะคะ <laughs> เออ เพิ่งเสร็จ เพิ่งที่จะนะคะ เสร็จภารกิจ เดี๋ยวครูขอแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งก่อน กล้องเบี้ยวไหมคะ กล้องเบี้ยวไหม <laughs> ทุกคนขารออยู่หรอ ทุกคนรออยู่หรอ เออ วันนี้ครูมาสายนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูก็ออกไปข้างนอกอีกเนี่ยนะ เมื่อกี้ยุ่งยุ่งอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ หนูกุ้ง สวัสดีคุณโสระยานะคะ เมื่อกี้กำลังนะคะ กรอก เอ่อ รายละเอียดของทีมงานอยู่เนาะ เออ ครูก็เลย ยังไม่ ยังไม่เสร็จนะคะ ครูขอไลฟ์ก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าจะ ไอ้นี่ก็คงนู่นแหละ ไม่ได้ไลฟ์กันนะ อืม มาเปิดแอร์ทีเลย
ได้แล้ว
<laughs> โอเคค่ะ ครูแชร์แป๊บหนึ่ง
ได้แล้วเนาะ
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ก่อน ไลฟ์ก่อน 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 สวัสดีทุกคนเลย หน้าครูมันนะ ครูรีบๆ ไม่ได้ดูกระจกเลยเนี่ย การให้อภัยและไปต่อนะคะ วันนี้ไปต่อในผลลัพธ์ใหม่ การให้อภัยและไปต่อในผลลัพธ์ใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งจ้า ครูแชร์แป๊บเดียวแล้วก็เบิกบานกันกรุบกริบเนาะ เดี๋ยวครูออกไปข้างนอกอีก กี่โมงแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้ว หนูกุ้งเลิกงานแล้วเหรอลูก ติ๊ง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 ครูยังไม่ไปซื้อลำโพงเหมือนเดิมนะ กล้องเบี้ยวไหม <laughs> กล้องเบี้ยวไหมคะ อ่ะ อ่ะ แชร์แป๊บหนึ่ง แชร์แป๊บเดียวหนึ่งนาทีเน็ตช้าจุง เน็ตเร็วจุง เราห้ามพูดว่าเน็ตช้าจุง เลิกแล้วค่ะ เออ เยี่ยมลูก เยี่ยม เยี่ยม ครูเอาอันนี้ใหม่ แชร์ก่อนนะครูขอแชร์เข้าหน้าเฟซก่อน ฝนก็ตกเนี่ยจะไปตลาดซะหน่อยนะคะวันนี้มีตลาด สวัสดีโค้ชตุ่นค่ะ วันนี้มาช้าด้วยนะคะดูครูสีตาเพิ่งจบไปด้วยนะจริงๆจะไลฟ์แล้วแหละตอนนั้นอ่ะเออก็คือเจอครูสีตาไลฟ์อยู่ก่อนเนาะไม่อยากชนกับครูสีตาอีกเนาะเข้าดูครูสีตาก่อน อ่ะแชร์หน้าเฟซตัวเองแป๊บหนึ่งเสร็จแล้ว อืมโอเค มาต่อเนื่องกันยาวนานเลยนะคะวันที่สิบสองแล้วนะคะเบิกบานสักเพลงเดียวเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครูเปิดเพลงแป๊บหนึ่ง วันนี้ลำโพงจะเป็นยังไงอีกนะฮะ หน้าครูเป็นไงบ้างหน้าครูเป็นไงบ้าง <laughs> รีบๆนะ เอาวันที่สิบสองการให้อภัยและไปต่อในผลลัพธ์ใหม่นะคะเก้าสิบวันของเราต่อเนื่องกันยาวนานเลยเออ เก้าสิบวันนี้นะคะครูหวังว่าทุกคนจะมีผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะครูได้อธิษฐานจิตไปแล้วนะ ให้ทุกคนมีผลลัพธ์นะคะให้ทุกคนมีผลลัพธ์ กันทุกคนเลย เพลงไม่มาอีกลูกจ๋า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ฟังเพลงไหมวันนี้ <laughs> เพลงไม่มา เพลงไม่มา สวัสดีคุณทิพวรรณสวัสดีคุณดาสาระซ่านะคะ เพลงไม่มาจ้ะ รอเพลงต่อจ้ะ รอเพลงต่อจ้ะ เบิกบานเพลงเดียวพอเนาะครูมาเลทแล้วเนาะเดี๋ยวครูต้องออกไปข้างนอกอีก ค้างอยู่นานแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม เห็นไหม อือหือ iPad ลูกแม่ iPad สองพันปี อืมเด้งออกอีกแล้วจ้า ได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินเสียง วัวไหมวัวร้อง บ้านครูอยู่บ้านนอกนะทุกคนค่ะเออใครได้ยินเสียงวัวก็ไม่ต้องตกใจนะได้ยินไหมใครได้ยินไหม <laughs> หมาวัวร้อง
อืม ธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ต้องตกใจนะทุกคนเออ
ของธรรมชาติ
ครูเปิดเพลงไม่ได้เนี่ย อืม ดูเสียงวัวค่ะ เปิดเพลงไม่ได้ค่ะทุกคนเอาไง บอกครูหน่อยว่าจะฟังให้ครูเบิกบานไหมหรือว่าให้ครูแบ่งปันเลย หนูกุ้ง ให้ครูไอ้นี่เลยไหม ไม่ได้ แป๊บนึงนะคะ เออ ครูเอานี้ขึ้นก่อนลบก่อน เดี๋ยวมันติด ไหนนะจ๊ะ เออเด้งออกเด้งออก เออฟังเสียงวัวไปก่อนนะทุกคน <laughs> ครูร้องเลยร้องเพลงเหรอ <laughs> ให้ครูร้องเพลงเหรอ มาแล้วเอาเพลงหนึ่งก่อนเนาะเนาะพอกรุบกริบนะฮะ หน้าครูเป็นไงบ้างเนี่ยวันเนี้ย เอาไม่เลือกเพลงแล้วนะวันนี้เอาเอาเพลงนี้เลยแล้วกันของครูสีตานะคะ ไม่ต้องเลือกเพลงแล้วเนาะ
Breeze Excel แค่หนึ่งช้อนขจัดคราบหนัก
มันช้าแล้วอะ
พร้อมปกป้องคุณจากเชื้อโรค
เอาเพลงเดียวนะคะพอกรุบกริบเนาะวันนี้เนาะ เออ กรุบกริบเบาๆนะคะ ถึงใครจะว่าสตอเบอแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วย แต่ยามก็คนเป็นคนต้องแต่งให้สวย สวัสดีคุณฮาน่าจังค่ะวันนี้เพิ่งไลฟ์เอง
ถึงใครจะว่าเป็นคนออรอก็ไม่ได้
หนักใจเนาะถึงออ อาหารอาหาร
แต่แกเซ็ง จบการ เพลงก็มาขายของ
มาขายของออนไลน์
ดาวน์โหลดแบบเราขายของออนไลน์
ไล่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 
ไลน์เปิดเฟซบุ๊กไลน์
ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อย F สอง F สี่สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามา
แชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทแชท
วันนี้นะคะเมื่อกี้ก็ติดของครูสีตาอยู่ด้วยเนาะครูเข้าไปดูนะคะแป๊บหนึ่งกำลังจะไลฟ์เลยแหละเออชวนกับครูสีตาอีกให้ครูสีตาไลฟ์จบก่อนนะแล้วครูได้เพิ่งมานะ
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม แชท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  วันนี้มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆ
กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์เบิกบานสักครู่เดียว ตอนเที่ยงนะพายุเข้านะทุกคนฝนตกหนักบ้านใครฝนตกไหม อืม
วันนี้ มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวย
กดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
ๆดาวน์โหลดแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ F สอง F สี่
สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบ
ครูอยากจะลุกเต้นใจจะขาดแล้วนะ แต่ลำโพงครูเนาะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวมันก็สะดุดเดี๋ยวมันก็อันเนี้ยนะเพราะครูยังไม่ซื้อนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่เจอกันนะฮะอืมเห็นไหมเห็นไหมพูดทันทีเลยพูดทันทีเลย
เข้ามาสิ
เอาเริ่มเลยดีกว่านะคะ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
เดี๋ยวเลือกเพลงก่อน เห็นไหมเห็นไหม พอพูดพอพูดแล้วขึ้นมาทันทีนะคะ อ่ะมาเพลงนี้เลยดีกว่า ดูสิดูเพลงสิ อ่ะเอาเพลงนี้เลยดีกว่าค่ะเพราะว่าลำโพงมัน มันใกล้จะ หมดอายุไขแล้วนะคะอืม เอาวันนี้มาในหัวข้อนะคะสิบสองวันที่สิบสองแล้วเนาะวันที่สิบสองของเรานะคะวันนี้นะคะการให้อภัยและไปต่อในผลลัพธ์ใหม่ อ่ะทุกคนค่ะทุกคน ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยค่ะเมื่อทุกคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตของตัวเองอะตอนนี้ใครกำลังลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตบ้างคะ ครูถามก่อนตอนนี้ใครที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตแล้วบ้าง และระยะเวลาที่ทำมาทำมานะคะพอถึงสักช่วงหนึ่งอะเฮ้ย ทำไมผลลัพธ์ไม่มาสักที จริงไหม เฮ้ยจะทดสอบอะไรกับกูนักหนา นะฮะกูเริ่มที่จะขี้เกียจและกูเริ่มที่จะไม่ไปต่อแล้วมีใครเป็นบ้างคะ มีใครเป็นบ้างเฮ้ยชีวิตกูอยู่เหมือนเดิมก็ได้ค่ะนะฮะกูไม่เปลี่ยนชีวิตก็ได้ ใครเป็นบ้างคะ ใครที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะนะฮะแล้วพอสักพักหนึ่งเฮ้ย เริ่ม มันไม่ใช่ทางกูแล้วว่ะเฮ้ยมันไม่ใช่แน่นอนเลยว่ะ มีใครเป็นไหมนะฮะ เหมือนกับการออกกำลังกายค่ะคุณนะฮะตอนแรกค่ะ คุณออกกำลังกายค่ะนะฮะวันถึงหนึ่งวันถึงอาทิตย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า คุณระบมหนักมากถูกไหม นะฮะคุณระบมค่ะนะฮะเจ็บปวดค่ะเดินไปไหนคุณปวดหมดเลยอ่ะเออนะฮะขนาดนั่งเข้าห้องน้ำค่ะนะฮะยังปวดเลยเออนั่งไม่ลงค่ะนะฮะ แต่พอออกไปแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะนะฮะมันจะคลายแล้วก็มันจะหายไปหมดเลยกับความเจ็บปวดเรา เออนะฮะแต่พอถึงจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะถ้าใครที่ออกกำลังกายอยู่ค่ะ ถึงจุดหนึ่งเหมือนกันเฮ้ยกูขี้เกียจว่ะกูไปต่อไม่ได้ว่ะกูไม่ออกก็ได้วะเออคนอื่นก็ไม่ออกตั้งเยอะแยะนะฮะ จริงไหม นะเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ โดยที่นะฮะคุณไม่ไม่ออกต่อแล้วอะเออคุณขี้เกียจแล้วอะนะเหมือนกันค่ะนะครูเปรียบเหมือนกันค่ะเปรียบเหมือนกันค่ะว่านะฮะการที่คุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตค่ะนะฮะ คุณขี้เกียจ การที่คุณจะชนะใจคุณเองค่ะนะ การที่จะคุณชนะใจคุณได้ค่ะคุณต้องชนะ ความขี้เกียจของคุณ ความเหนื่อยหน่ายของคุณความเบื่อของคุณ ความที่คุณจะต้องมานั่งคิดดีคิดบวก คิด ต่างๆนานาใช่ไหม คุณคิดให้มันซับซ้อนคุณคิดให้มันยุ่งยากนะฮะแล้วคุณมาขี้เกียจเออถูกไหม นะฮะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตของคุณค่ะคุณค่ะหากคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตของตัวคุณเองค่ะนะฮะแล้วเจอคนที่บ้านคุณ เขาไม่เห็นด้วยกับคุณค่ะอยู่ๆคุณเกิดนะกรี๊ดขึ้นมาค่ะเอ้าก็หาว่ามึงบ้าแล้วนะฮะทั้งๆที่คุณโปรแกรมจิตอยู่แต่เขาไม่รู้ค่ะ ถูกไหมนะฮะ อ่ะแล้วแฟนคุณมาบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรหรือเปล่ามึงบ้าไปแล้วเหรอนะฮะสมมุตินะ สมมุติเฉยๆนะแต่นี่ครูค่ะ ครูลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตค่ะนะฮะพี่น้องครูนะฮะ พี่สาวนะฮะหรือว่าพี่ชายนะคะหรือว่าแม่ค่ะนะเขาต่างสนับสนุนส่งเสริมครูค่ะนะฮะเวลาครูออกไปไหนอ่ะหืมกูกระดิกนิ้วตอนเวลาตอนเวลาครูเจอเลขจักรวาลเนาะถ้าใครได้รู้เกี่ยวกับรหัสจักรวาลนะคะเวลาออกไปข้างนอกนะทุกคนถ้าเจอนะคะถ้าใครมาทางสายกฎจักรวาลกฎแรงดูดเนาะแล้วเจอเลขจักรวาลของตัวเองค่ะนะว่าเออวันนี้กูตั้งเลขนี้ไว้นะคะให้กูเจอให้กูเจอหรือว่าคุณเจอเลขอะไรก็ได้ค่ะนะคะที่เป็นเลขรหัสจักรวาลนะคะครูไม่พูดซ้ำแล้วนะครูได้แบ่งปันไปแล้วเนาะเออ เวลาครูเจอค่ะนะคะ ก็แม่ครูนะคะพี่ครูหรือว่าพวกหลานๆค่ะเขารู้กันหมดแล้วค่ะนะคะรู้กันหมดแล้วค่ะว่านี่คือการที่ครูกำลังสั่งจิตอยู่การที่ครูนะคะยืนยันว่าเฮ้ยจักรวาลกำลัง กำลังให้ผลลัพธ์กับฉัน นะคะด้วยการตอกย้ำกับเลขจักรวาลมาให้ฉัน นี่สำหรับครูค่ะแต่สำหรับคนอื่นครูไม่รู้นะคะว่าคุณกำลังเปลี่ยนชีวิตอยู่แล้วมาเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณมาว่าเฮ้ยมึงประสาทเสียไปแล้วเหรอ นะฮะมึงบ้าไปแล้วเหรออันนี้คนอื่นครูไม่รู้ค่ะ นะฮะแต่ค่ะแต่ค่ะเมื่อคุณนะฮะมาเจอแบบนี้ค่ะนะฮะคุณทำไงรู้ไหมให้คุณไปต่อ คุณจงรับความปรารถนาดีอะเออ เขาเขาพูดยังไงค่ะนะฮะช่างเขาค่ะ คุณแค่เออโอเคฉันรับความปรารถนาดีจากเธอ แต่ฉันก็จะไปต่อนะฮะโดยเราไม่ต้องเฟลไม่ต้องมาแบบเฮ้ยทำไมต้องมาว่ากูอะนะฮะไม่ต้องค่ะนะฮะให้อภัยเขาค่ะแล้วเราไปสร้างผลลัพธ์ให้เขาเห็นแค่นั้นเองเออเราแค่ไปสร้างผลลัพธ์ให้เขาเห็นแค่นี้เองโอเคไหม ง่ายๆสบายๆค่ะนะฮะ อ่ะสถาบันตอนนี้ค่ะสถาบันอะไรที่สำคัญที่สุด ก็คือสถาบันครอบครัวใช่ไหม หากวันนี้คุณงอนแฟนคุณอยู่ค่ะ นะหากวันนี้คุณงอนแฟนคุณอยู่นะ คุณคิดค่ะว่าเฮ้ย คุณจะมีเขา ตอนที่นะฮะคุณมีเขาอยู่กับตอนที่คุณไม่มีเขา อันไหนดีกว่ากัน คุณกำลังงอนแฟนคุณอยู่อะ เออ อันไหนดีกว่าคะมีกับไม่มี ก็ต้องมีใช่ไหม ถูกไหมเพราะคุณรักเขา เออเพราะคุณขาดเขาแล้วคุณจะจะบ้าตายนะคะบางคน หรือว่าเป็นทุกคนเลยแหละเออนะถูกไหม ฉะนั้นค่ะเมื่อมีอะไรนิดอะไรหน่อยทะเลาะกันงอนกันน่ะก็จงให้อภัยเขาไง นะแค่เราเว้นระยะ ระยะให้เขาด้วย นะการเว้นระยะหมายถึงอะไรเว้นในระยะลูกเว้นในระยะผัวเว้นในระยะเมียเว้นในเว้นในระยะแม่ หมายถึงอะไรคะ อ่ะสมมุตินะแฟนคุณน่ะ ผัวคุณน่ะ สามีคุณน่ะนะฮะวันนี้เขาออกไปข้างนอกค่ะเออวันนี้เขาออกไปข้างนอกแล้วคุณโทรตามเขา คุณโทรตามเขาค่ะเฮ้ยทำไมไม่กลับมาแล้วทำไมไม่กลับมาได้แล้วอีแก่ ทำไมไม่กลับมาได้แล้วนี่ลูกลูกรอกินนมอยู่เออ ลูกเขาไปซื้อนมใช่ไหมเขาไปซื้อนมให้ลูกคือคุณอะใช้เขาไปซื้อนมแต่เขาแวะ แวะไปบ้านเพื่อนเขาแป๊บหนึ่ง นะฮะ นี่คือการสมมุตินะเออแล้วคุณโทรไปหาเขา ทำไมไม่รีบกลับมานู่นนี่นั่นค่ะเหมือนคุณนะฮะใครล่ะคะที่เป็นทุกข์ ทั้งคุณและก็ทั้งเขาค่ะเพราะอะไรคะ เพราะเขาอึดอัดคุณก็ทุกข์ มันไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ คุณควรเว้นระยะห่างให้กันและกันบ้างค่ะเออเหมือนเราค่ะออกไปข้างนอกเฮ้ยแฟนโทรตามอีกแล้วเฮ้ยมึงจะโทรอะไรนักหนาวะเหมือนกันค่ะคุณต้องนึกถึงใจเขาใจเราค่ะเว้นระยะห่างให้เขามีความสุขบ้างถ้าคุณไม่เว้นระยะห่างเลยค่ะคุณขา ต่างคนต่างทุกข์แน่นอนค่ะนะฮะและความสำเร็จมันจะไม่เกิดกับกับคุณเลยเพราะคุณไม่เคยเว้นระยะห่างความสุขให้กับใครเลย เออลูกคุณค่ะคุณเคยสังเกตสังเกตลูกไหม สังเกตลูกไหมคะ ลูกคุณค่ะคุณ วันนี้ นะเขาดื้อมากเลยนะคะ เขาจะไปเขาจะไปกับเพื่อนเขานะคะแล้วคุณก็นะคะ เหมือนกับไม่ให้ไปเหมือนกับห้ามเขานะฮะ เหมือนกับไปห้ามเขาค่ะแล้วแล้วค่ะเขาทำไงรู้เขาทำไงรู้ไหมยุงนะคะเขาทำไงรู้ไหม เขาก็จะยุยงที่จะไปให้ได้อะเขาเขาก็จะไม่ทำตามคุณอะเหมือนเขาดื้ออะ พอพอพอเข้าใจไหมยิ่งห้ามยิ่งไปอ่ะยิ่งห้ามกูยิ่งทำอ่ะนี่นี่ลูกนะคะยิ่งห้ามฉันยิ่งทำยิ่งห้ามฉันก็จะหนีออกไป นะเป็นแบบนี้เลยถูกไหมใครที่มีลูกนะคะครูไม่มีลูกนะคะเออ ใครที่นะคะมีลูกค่ะก็ควรเว้นระยะห่างลูกด้วยเข้าใจว่าเข้าใจค่ะว่าเฮ้ยบางคนห่วงลูกเกินไปจนเกิดทำให้ตัวเองทุกข์บางคนห่วงพี่น้องมากเกินไปทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เออบางคนนะฮะ ตามแฟนเยอะเกินไปค่ะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะฮะ คนอื่นไม่ทุกข์เลยค่ะนะแต่เราอ่ะเรามาทุกข์อยู่คนเดียว ถูกไหมนะฉะนั้นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะฮะสถาบันนะครอบครัวสำคัญที่สุดเออสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุด คุณจงให้อภัยเขาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้ค่ะให้อภัยแล้วไปต่อให้อภัยแล้วไปสร้างผลลัพธ์ต่อแค่นี้เองง่ายไหมสำหรับวันนี้ง่ายๆสบายๆค่ะถ้าเขาไม่เห็นด้วยค่ะกับการที่คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิต กับการที่คุณอยากจะออกมาไลฟ์สดกับการที่คุณอยากจะออกมาแบ่งปันเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดูดแต่เขาไม่เห็นด้วยค่ะนะฮะกลัวกลัวคนอื่นหาว่าคุณบ้า เรื่องของเขาค่ะนะโอเคไหมเรื่องของเขาค่ะไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะอืมลูกไม่ต้องไปสนใจลูกนะอยู่บนลู่ทางของเรา เราเปลี่ยนชีวิตก็เอ้าชีวิตเรานะเขาจะว่าอะไรเราก็แบบอืม โอเคฉันรับความปรารถนาดีจากเธอแต่ฉันไม่เก็บเอามาแบบเป็นอารมณ์เด็ดขาดนะฮะคุณจงไปต่อและสร้างผลลัพธ์ให้เขาเห็นแค่นั้นเองลูกอืมให้อภัยเขาค่ะช่างเขาค่ะเรื่องของเขาเราแค่เอาผลลัพธ์เรานะที่เราอยากจะมีที่เราอยากจะเป็นนะเอามาให้เขาเห็นแค่นั้นพอ เออ โอเคไหมสำหรับนี้ง่ายๆสบายๆเนาะ เนาะครูมาสั้นๆเนาะให้อภัยและไปต่อในสร้างผลลัพธ์เร่งผลลัพธ์นะให้เกิดขึ้นกับเรา โอเคไหมโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่สิบสองแล้วเนาะครูจะมาต่อเนื่องยาวนานกัน เก้าสิบวันเลยค่ะนะคะเก้าสิบวันนี้ค่ะนะ แล้วเจอกันใหม่นะลูกนะและหวังว่าทุกคนคงจะตื่นรู้ในคลิปนี้นะคะอืมและนำไปเอ่อ ไป เอ่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองนะคะเพราะครูไม่สามารถไปบอกหนู ตลอดเวลาว่าเฮ้ย อย่าคิดลบนะลูกอย่านินทานะลูกอย่าใส่ร้ายป้ายสีนะลูกอย่านู่นนี่นั่นที่เป็นเรื่องราวลบๆครูไม่สามารถไปห้ามใครได้ค่ะนะไม่สามารถไปดึงคุณให้กลับมาคิดบวกได้ค่ะมันอยู่ที่ตัวคุณเองทั้งนั้นค่ะนะถ้าถามครูว่าถ้าคุณมาถามครูว่าเฮ้ยครูครูไม่มีวันที่จะ ไอ เรื่องลบๆเลยเหรอครูบวกขาดได้ตลอดจริงเหรอนะคะถ้าคุณถามครูมาแบบนี้ค่ะครูบอกว่าครูก็เป็นมนุษย์ค่ะครูก็มีความรู้สึกค่ะครูมีรักโลภโกรธหลงเหมือนกันค่ะนะคะแต่ แต่จากเมื่อก่อนค่ะนะคะ เมื่อก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะครูไปทางลบค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ มาทางบวกแต่ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาทางบวกค่ะทางบวกครูเยอะกว่านะฮะจากจากเมื่อก่อนเออตอนนี้บวกเก้าสิบลบสิบ เพราะครูเป็นมนุษย์ครูก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันค่ะ นะฮะแค่คิด เรื่องราวลบๆเข้ามาครูก็ปัดออกมีเรื่องราวอะไรไม่ดีปัดออกครูก็ตีบวกหมดเออเพราะครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไงครูเจอทางลัดแล้วครูไม่ทำก็แบบเนาะ เสียเปล่านะฮะไม่รู้ที่จะ มาแบ่งปันทุกคนทำไมเนาะว่าไหมถ้าครูไม่ทำเองถูกไหมฮะเออสำหรับวันนี้ค่ะครูไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย